เปิดรายชื่อผู้ชนะที่คว้ารางวัลจากเวที MTV 2024จบไปอย่างสวยงามและทำเอาแฟนๆนคนไทยถึงกับยิงแก้มปรดไม่น้อยเพราะลิซ่าลลิสามโนบาลศิลปินชื่อดังระดับโลกได้ขึ้นไปโชว์บนและควา้ารางวัลจากเวที MTV Video Music Awards 2 2 4 4หรือ VMAs 2024อีกครั้งแล้ว ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นที่ UBS Arena ในย่านเอลมองรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาสำหรับงานประกาศรางวัลในครั้งนี้ t a y l อร์ w วิ t ตศิลปินระดับโลกสามารถคว้ารางวัลไปได้ถึง7รางวัลด้วยกันและทำให้เธอสร้างสถิติใหม่เป็นศิลปินที่คว้ารางวัลมากที่สุดในงานประกาศรางวัลน,นี้รวมกว่า30รางวัลอีกด้วยและนอกจากนี้ลิซ่าลลิสายังได้สร้างสถิติใหม่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกที่สามารถคว้ารางวัลในสาขาเบสเคปปได้ถึง2ครั้งอีกด้วย บันเทิงไทยรัฐออนไลน์จะเปิดรายชื่อผู้ชนะในงาน MTV VMAs 2024ซึ่งมียังศิลปินมากมายที่ได้รับรางวัลในแต่ละสาขาดังนี้ Video of the Year Taylor Swift feat. Post Malone เพลง f o r t n i t e Artist of the Year Taylor Swift Song of the Year Sabrina Carpenter เพลง Espresso Best New Artist Chapel p l Ro Best Collaboration Taylor Swift feat. Post Malone เพลง Fortnight เบสป็อปเทเลอร์สวิฟต์เบสฮิปฮอปเอ็มมี่เนมเพลงฮูดินีเบสอาร์บีเอสแซดเอเพลงสนุกเบสอัลเทอร์เนทีฟเบนซานบูลเพลงยูทิฟูติงเบสโร๊คเลนนี่คราวิดเพลงฮิวแมทเบสลาตินอานิตตาเพลงมิวเวสเบสอะโพรบีดไคลาเพลงวอเตอร์เบสเคป็อปลิซ่าเพลงร็อกสตาร์วิดีโอ for good มิลเลียเอลิธเพลง what was i made for from babi Who's Performance of the Year L E S S E R A F I M เพลง Easy V M A S Most Iconic Performance Winner Katy Perry เพลง Raw 2013 Best Trending Video Megan Thee Stallion Feat Yuki Chiba เพลง Mamuchi Best Group Seventeen Song of Summer Taylor Swift f e e t Post Malone เพลง Fortnite Best Direction Taylor Swift Feet Post Malone เพลง Fortnite กำกับโดย Taylor Swift Best Cinematography Ariana Grande เพลง We Can Be Friends Wait For Your Love Cinematography โดย Anato t r o p a m o o k Best Editing Taylor Swift Feet Post Malone เพลง Fortnite ตัดต่อโดยช่าน Club Best Choreography โดยลิป้าเพลง Houdini ถ้าเต้น โดยชามลัดเบส v i ทูเอฟเฟกต์เอมมเนมเพลงฮูดีนี่วิ t u เอฟเฟกต์โดยไซนัปเปอร์ท l o อฟเพเดชันลุยลีริชลีเนท้าฟิสิกส์ฟลอเรสโ s สเบสอาร์ตเดเรกชันเมแกนดีสตอนเลียนเพลงโบอาอาร์ตเดเรกชันโดยบริท اني พอตเตอร์ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วย